สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 12 ตุลาคม 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคยแต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุนหากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลยซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่เพื่อนๆเป็นกังวลใจกันมากที่สุดสำหรับช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เคอร์ติส โจนส์มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเราเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีจนพลาดการลงสนามในการเจอกับสโลเวเนียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้ติดตามอาการบาดเจ็บของเขาอย่างใกล้ชิดหลังจากเจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพจนได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่องให้กับทีมของเยอร์เกน คล็อปตลอด 3 นัดหลังแถมทำไปถึง 5 แอสซิสต์กับอีก 1 ประตูแรกเริ่มเดิมทีนั้นมันก็ได้มีการยืนยันออกมาว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ขาหนีบและจะต้องรอเช็คความฟิตกันจนนาทีสุดท้ายว่าจะพร้อมลงสนามในเกมเจอกับอันดอร่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร ทว่าล่าสุดมันก็มีข่าวดีให้แฟนบอลได้ใจชื้นขึ้นมาบ้างเมื่อโจนส์สลัดอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับทีมของลีคาสลีย์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่เพียงเท่านั้นเขายังถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวพลิกเกมในช่วงนาทีที่ 57 ของการแข่งขันและก็ใช้เวลาเพียง 10 นาทีเท่านั้นในการแผลงฤทธิ์แอสซิสต์ให้กับทางเอมิล สมิธโรพังประตูชัยให้กับทีมได้สำเร็จเฉือนเอาชนะอันดอร่าชุดอายุไม่เกิน 21 ปีมาได้ 1-0 ทั้งนี้ในจังหวะดังกล่าวนั้นมาจากการที่อันดอร่าได้ลูกเตะมุมและก็เป็นโจนส์ที่เก็บบอลได้ก่อนจะลากยาวตั้งแต่แดนของตัวเองขึ้นหน้ามาด้วยความเร็วและไหลบอลให้กับสมิธโรจบสกอร์ได้อย่างสุดยอด เมื่อได้เห็นเขาสามารถลากยาวเกินครึ่งสนามได้แบบนั้นเพื่อนๆก็คงจะไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโจนส์อีกแล้วและเขาก็น่าจะพร้อมกลับมาลงสนามให้กับลิเวอร์พูลได้ในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดตอนสุดสัปดาห์นี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่2ของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่จะเป็นข่าวร้ายสำหรับทีมของเรากันบ้าง เมื่อหลายวันก่อนผมก็ได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าดีโอโก้ โชตาแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสของทีมเราเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บจากโปรแกรมทีมชาติ เขาไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชาติโปรตุเกสในเกมที่ถล่มเอาชนะกาตาร์ 3-0 เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาและพลาดการลงฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ ล่าสุดทางเฟร์นันโด ซานโตสนายใหญ่ทีมชาติโปรตุเกสก็ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าโชต้ายังไม่ฟิตพอที่จะกลับมาซ้อมแบบเต็มสูบกับทีมแต่เขาจะขอคุยกับนักเตะก่อนจะมีการตัดสินใจว่าจะส่งตัวเขากลับลิเวอร์พูลเลยหรือไม่ เขาได้แยกซ้อมเดี่ยวมาพักหนึ่งแล้วนะและเริ่มเพิ่มความเข้มข้นในการฝึกซ้อมขึ้นมากับทางจอบริโตนักกายภาพของทีมเราแต่เขายังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือเลยซานโตสกล่าว ความเป็นไปได้ที่โชตาจะสามารถลงสนามได้ในเกมที่เจอกับลักเซมเบิร์กในวันนี้มีน้อยมากเลยนะผมจะขอคุยกับเขาก่อนและดูว่าเขารู้สึกเป็นอย่างไรกันบ้าง หากเราเห็นว่าสถานการณ์ของเขาเพียงพอที่จะอยู่ที่ม้านั่งสำรองของเราได้ล่ะก็ผมก็จะให้เขาได้มีรายชื่อติดทีมสำหรับเกมนัดนี้นะเรื่องนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ในทางตรงกันข้ามหากเราพิจารณาแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นไม่ได้เราก็จะไม่ให้นักเตะต้องมาเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะเขายังไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับเรามาเป็นเวลานานมากแล้ว ผมจะทำการตัดสินใจในไม่ช้านี้แหละว่าจะเอาอย่างไรสำหรับในเคสของทางโชต้าดีและท้ายที่สุดเขาไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมคืนวันนี้เขาก็จะได้เดินทางกลับไปลิเวอร์พูล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทฤษฎีมันนี่บอลที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรได้นำมาใช้กับลิเวอร์พูลในการต่อสู้กับบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังทั้งหลายแต่ก็ยังพาทีมประสบความสำเร็จได้ ล่าสุดทางเอียนเกรแฮมหนึ่งในทีมงานคนสำคัญที่ดูแลเรื่องการซื้อขายของสโมสรร่วมกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาคนดังก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงหัวใจหลักของทฤษฎีนี้ พวกเขาเรียกมันว่ามันนี่บอลแต่นั่นไม่ใช่คำที่เราใช้เรียกกันที่นี่หรอกนะเกรแฮมกล่าว หลักใหญ่ของมันนี่บอลไม่ใช่แค่การพัฒนาฟอร์มการเล่นของทีมขึ้นมาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นขอยกตัวอย่างว่าทีมไหนก็สามารถพัฒนาขึ้นมาได้ทั้งนั้นด้วยการเซ็นสัญญากับเลโอเนลเมสซี่จริงไหมล่ะแต่หลักของมันนี่บอลจริงๆก็คือการพัฒนาศักยภาพให้ได้สูงที่สุดด้วยงบประมาณที่น้อยที่สุดซึ่งนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องซื้อแต่ตัวนักเตะถูกๆหรอกนะ ขอยกตัวอย่างเราอาจจะบอกได้ว่าทีมจำเป็นจะต้องพัฒนา 5 จุดเพื่อคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ได้ แล้วเราจะทำอย่างไรกันเพื่อพัฒนาไปให้ได้แบบนั้น โดยใช้งบให้น้อยที่สุดจากงบประมาณ 50 ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล หรือพูดอีกนัยยะหนึ่งให้เข้าใจง่ายก็คือ เราจะพัฒนาทีมได้สูงสุดอย่างไรด้วยงบประมาณที่เรามี สำหรับรายได้ในพรีเมียร์ลีกจากฤดูกาล 2014 ถึง 2015 มาถึงฤดูกาล 2019 ถึง 2020 จากรายได้คิดเป็น 100% 65% จะถูกใช้จ่ายไปกับค่าเหนื่อยของนักเตะ ส่วนอีก 25% คือค่าตัวของพวกเขา นั่นหมายความว่า 90% ได้ถูกลงทุนไปแล้วกับบรรดานักเตะทั้งหลาย บางทีมหาเงินมาเสริมทัพจากการขายนักเตะเก่าของพวกเขาออกไป เราเองอาจจะเป็นสโมสรที่ใช้จ่ายเงินได้อย่างเรียบง่ายที่สุดแล้วในช่วงที่ผ่านมา แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเราเองก็เป็นทีมที่ใช้เงินไปมากที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ดังนั้นเราจึงใช้เงินที่ได้จากการขายนักเตะเข้ามาเสริมรายได้ ทั้งสำหรับค่าตัวและค่าเหนื่อยของพวกเขา นักเศรษฐศาสตร์บางคนบอกว่าค่าเหนื่อยจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะ แต่นั่นไม่ใช่เรื่องจริงเลย คุณไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ด้วยการเบิ้ลค่าเหนื่อยเป็น2เท่าให้กับนักเตะภายในทีมของคุณทั้งหมด แต่ค่าเหนื่อยเป็นผลมาจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาต่างหาก หากคุณทำผลงานได้ดี คุณก็จำเป็นจะต้องจ่ายเงินให้กับนักเตะมากขึ้น เพื่อเก็บพวกเขาเอาไว้กับทีมต่อไป ดังนั้นมันคือการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะนั่นแหละ และหวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะสามารถโชว์ฟอร์มได้แบบนั้นอีกครั้งในการแข่งขันฤดูกาลถัดๆไป ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับเป้าหมายการเสริมทัพสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเรากันบ้างดีกว่า เมื่อวานนี้ผมก็ได้รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่ามันมีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาถึงความสนใจในตัวอุสมาน เดมเบเร่แนวรุกเฟรนช์แมนของทางบาร์เซโลนาจากทีมของเรานั่นเอง ในตอนนี้เขากำลังรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าและคาดว่าจะสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังช่วงพักเบรกทีมชาติหนนี้แต่เจ้าตัวก็ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในประเทศสเปนแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นก็ตาม เมื่อล่าสุดทางคูเอโตรสื่อจากแดนกระทิงดุก็ได้ตีข่าวออกมาเลยว่าแม้บาร์เซโลนาจะตกลงสัญญาฉบับใหม่ในหลักการกับทางเดมเบเล่ได้แล้วแต่มันยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการและในตอนนี้ผู้บริหารของสโมสรก็เริ่มจะเป็นกังวลใจมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาด้วย นั่นเป็นเพราะว่ามุสซาซิโซโกเอเย่นส่วนตัวของนักเตะกำลังไปเจรจาพูดคุยกับสโมสรอื่นๆอยู่ด้วยในเบื้องหลังกับบรรดาทีมชั้นนำไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปารีสแซงต์แชร์แมงและยูเวนตุส แม้ว่าทางโจนราปอร์ตาประธานสโมสรของบาร์เซโลนาเองจะยังคงมองโลกในแง่ดีสำหรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเดมเบเล่จากสัญญาเดิมที่จะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่เขาก็รู้สึกไม่สบายใจเอาเสียเลยที่เอเย่นของนักเตะไปดำเนินการลับหลังสโมสรเช่นนี้ ขณะเดียวกันทางมุนโดเดอปอร์ติโบสื่อจากแคว้นคาตาลันเองก็ได้รายงานข่าวสำทับออกมาอีกด้วยว่าลิเวอร์พูลเองก็กำลังเกาะติดสถานการณ์เรื่องสัญญาของเดมเบเล่อยู่อย่างใกล้ชิด เมื่อทางเยอร์เก้นคล็อปชื่นชมในพรสวรรค์ของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและรู้สึกว่าดาวเตะวัย 24 ปีจะเข้ามาเสริมแนวรุกให้กับลิเวอร์พูลได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสามประสานแดนหน้าอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาดิโอมาเน่และโรแบร์โต เฟอร์เมโนก็อายุเข้าใกล้หลัก 30 ปีกันหมดแล้ว ทั้งนี้แม้จะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งแต่เดมเบเล่ก็ยิงไปถึง 30 ประตูกับอีก 21 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งสิ้น 118 เกมให้กับบาร์เซโลนาดังนั้นโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาด้วยค่าตัวถูกๆในช่วงปีใหม่นี้หรือแม้กระทั่งการเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงซัมเมอร์แบบไร้ค่าตัวจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ นอกจากนี้รายงานข่าวดังกล่าวยังได้ปิดท้ายอีกด้วยว่าการดำเนินการของเอเย่นของนักเตะที่มาพูดคุยกับสโมสรต่างๆซึ่งรวมถึงลิเวอร์พูลเช่นนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเดมเบเล่อยากจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาในปีหน้านั่นเอง เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวของอดีตนักเตะเก่าที่เพิ่งอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือจอร์จินิโอ ไวนัลดุมมิดฟิลด์ดัชแมนที่เลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรหลังหมดสัญญากับทีมพอดีและย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้ค่าตัวอย่างไรก็ตามเส้นทางของเขากับสโมสรใหม่กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหลังจากเคยเป็นแกนหลักสำคัญที่ได้รับโอกาสลงสนามแทบจะเกือบทุกนาทีให้กับทีมของเยอร์เกนคล็อป ทว่าแม้จะได้ลงเล่นไปแล้ว 11 นัดให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่เขากลับได้อยู่ในสนามเพียงแค่รวม 502 นาทีเท่านั้นและตกเป็นตัวเลือกรองจากอดิซากูเอเยอันเดอร์สเอเลลาและมาโกแวรัตติ นั่นทำให้ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างการไปรับใช้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์และเขาก็ยอมรับแต่โดยดีเลยว่าไม่มีความสุขกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ที่เขาอำลาลิเวอร์พูลออกไป ผมคงบอกไม่ได้ว่าผมไม่มีความสุขอย่างสิ้นเชิง แต่ความเป็นจริงมันก็เห็นกันอยู่แล้วว่า นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ตัวของผมเองต้องการแต่อย่างใดเลยนะ ไวนาลดุมกล่าว แต่นั่นแหละคือฟุตบอล และเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันให้ได้ ผมเป็นคนที่มีความเป็นนักสู้ ผมจะต้องมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ และทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาให้จงได้ ผมคิดว่าการที่ไม่ได้ลงเล่นในสนาม ย่อมจะเป็นเรื่องพื้นฐานสำคัญที่สร้างความเป็นกังวลใจให้กับนักเตะทุกคนอยู่แล้ว ซึ่งในเคสของผมเองก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันแต่อย่างใดกับนักเตะคนอื่นๆ มันน่าเป็นกังวลใจหากคุณไม่ได้ลงเล่น แต่นี่ยังคงเป็นแค่ช่วงของการออกสตาร์ทฤดูกาลเท่านั้น มันยังสามารถจะมีเรื่องราวอีกมากมายที่เกิดขึ้นได้ และผมเองก็ยังคงมองโลกในแง่บวกอยู่นะ ทั้งนี้ไวนัลดุมได้ลงสนามไม่ถึง 15 นาที ในเกมที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ในเกมแชมเปี้ยนลีก และถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรองตอนท้ายเกมในนัดที่พ่ายสุดช็อกให้กับแลนส์ก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างเราแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ